ครับก็ขอสวัสดีนะครับ แล้วก็ขออนุญาตแนะนำตัวเอง ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มาเข้าร่วมประชุมนะครับ ผมชื่ออนุชาทิพยวัลย์นะครับ ก็เป็นวิศวกรอาวุโสนะครับ ของฝ่ายดักจับแล้วก็กักเก็บคาร์บอนของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะครับ หรือปตท.สผ.นะครับ ก็ ความเชี่ยวชาญหลักของผมนะครับ ก็จะเป็นทางด้านวิศวกรวางแผนโครงการนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เทคนิคนะครับ อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของ Economics หรือว่า Finance มากนักนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงาน BECCS นะครับ ทาง MTEC สวทช ที่ได้ให้เกียรติเชิญทางปตท.สผ.นะครับ มาร่วม แลกเปลี่ยนแล้วก็ ในเรื่องของประสบการณ์ที่บริษัททำอยู่นะครับ ก็ผมเองก็เป็นตัวแทนนะครับ มา present วันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวโครงการนำร่องการดักจับแล้วก็กักเก็บคาร์บอนนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ เป็นตัวที่เรามองเป็น National Pilot นะครับสำหรับตัว CCS ซึ่งถึงแม้ว่าชื่อจะเป็น Pilot นะครับ แต่ว่าขนาดของโครงการเนี่ยก็คือเป็นตัวขนาด ในที่เป็นสามารถจะเป็นแบบ commercial scale ได้นะครับ ก็วันนี้นะครับ สิ่งที่จะนำเสนอนะครับ ก็จะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยประมาณ 4 หัวข้อตามนี้นะครับ ก็ เนื้อหา 4 ส่วนเนี่ยเดี๋ยวขอเริ่มกันที่ overview ของ CCS กันนิดหนึ่งนะครับ ตัว overview ของ CCS เนี่ยจริงๆตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวที่อยากจะนำเสนอให้เห็นนะครับว่าการที่เราจะทำ decarbonize ครับจริงๆมันมีหลายวิธีมันมีการที่เรา ดักจับตัวคาร์บอนมานะครับ แล้วเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ ซึ่งจริงๆการใช้ประโยชน์หรือว่า CCU อะครับมันก็เกิดขึ้นได้ในหลายๆรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเคมีไปใช้เป็นเชื้อเพลิงอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของพวกmaterial ต่างๆนะครับ การไปใช้ในการปลูกสาหร่ายหรือว่าปลูกพืชนะครับ หรือว่าการทำตัว Enhanced Oil Recovery แต่ว่า ในหลายๆวิธีดังกล่าวนะครับ เมื่อเทียบ Impact ที่เกิดขึ้นต่อการที่เราสามารถจะดักจับตัวคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ ลดโลกร้อนได้จริงๆเนี่ย ตัว CCS นะครับ ก็สามารถที่จะ มี Impact ต่อการลดโลกร้อนได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ได้จากทาง IEA Report นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้เห็นถึง ความสำคัญของ ในส่วนของ CCS นะครับ แล้วก็ เราลองมา ทำความเข้าใจเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ จริงๆในช่วงเช้าเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกัน อาจารย์หลาย ๆ ท่านก็มา พูดถึงเรื่องของการทำ Capture แล้วก็ Transportation แล้วก็ Storage นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยอยากจะนำเสนอในมุมมองที่ว่า ตัว CCS เองเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะของการที่เราเรียกว่าเป็น reverse E&P ครับ ก็คือ อย่างภาพนี้นะครับ ตอนช่วงที่เราผลิตปิโตรเลียมนะครับ เราก็จะมีการผลิตปิโตรเลียมพร้อมกับตัว คาร์บอนไดออกไซด์มา ควบคู่กันนะครับ แล้วก็ เราจะมีการแยกตัวคาร์บอนไดออกไซด์นะครับณ ตำแหน่งที่เป็น ตัว processing plant ของเราเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ เนื่องจากว่าตัวแก๊สที่จะเป็น Product สำหรับการขายนะครับ ก็จะมีสเปคของตัว CO2 เพราะงั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะแยก CO2 ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ แล้วก็ transport แล้วก็ไป กักเก็บไป storage ในชั้นหินที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันได้เลยนะครับ หรือว่าจริงๆแล้ว การ กักเก็บคาร์บอนนะครับ การ Capture เนี่ยอาจจะเกิดในส่วนของ midstream ตรงที่เป็นในส่วนของโรงแยกนะครับ ก็สามารถที่จะ มีการกักเก็บตัวคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้วก็ transport มาในส่วนของ storage ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าในท้ายที่สุดนะครับ ก็คือ downstream ที่เป็น user ที่ใช้ ตัว ก๊าซธรรมชาติ หรือว่ามีการเผาไหม้ ก็จะมีการปล่อย CO2 ซึ่งก็จะต้องมีการ ดักจับนะครับ แล้วก็ มารวมกันในส่วนที่เป็น terminal นะครับ เพื่อที่จะเป็น มาทำในการ storage อีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง storage ตัวนี้ก็จะเป็นการ storage ที่อยู่ใต้ดิน จะมีทั้งในส่วนที่เป็น onshore นะครับ เมื่อเช้าเนี้ยอาจารย์ก็ได้มีการพูดคุยไปแล้วนะครับ และก็มีส่วน storage ที่เกิดขึ้นที่ offshore นะครับ ก็จะเกิดขึ้นได้ทั้งสองแบบนะครับ ตอนนี้ เราเองเราก็ น่าจะเข้าใจในภาพของตัว CCS นะครับ ที่นอกเหนือจาก BECCS ก็คือ การใช้ Bio-energy แล้วก็ไปทำ CCS นะครับ มันจะมีตัวอุตสาหกรรมอื่นที่นอกเหนือจากนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงแล้วกันนะครับว่าในโลกของเราเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ย โลกเราเนี่ยมีการตอบรับตัว CCS ยังไงบ้างนะครับเราก็มาดูในส่วนของ จำนวนโปรเจกต์ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากทาง Global CCS Institute นะครับ ก็คือจริงๆแล้วข้อมูลจาก ปีที่ผ่านมานะครับจำนวนโปรเจกต์ซึ่งโปรเจกต์ตรงนี้เนี่ยคือเขานับรวมทั้งโปรเจกต์ที่ อยู่ในส่วนของการ operate แล้วอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่ระหว่างการพัฒนาหรือว่า เป็นแบบเริ่มต้นของการพัฒนานะครับในโลกเราปัจจุบันเนี่ย มีอยู่รวมทั้งหมดนะครับ628โครงการนะครับซึ่งถ้าเทียบข้อมูลอันนี้เป็นข้อมูลปีนี้นะครับเทียบจากปีที่แล้วเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นในเรื่องของจำนวนนะครับจำนวนโปรเจกต์นี้เพิ่มขึ้นถึง 60% นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การที่จะเป็น Capture Capacity ครับก็เพิ่มขึ้นประมาณ 16% ในโครงการทั่วโลก 628 โครงการนะครับ ก็จะแบ่งเป็นโครงการที่ operate อยู่ณปัจจุบันนะครับอยู่ประมาณ 50 โครงการแล้วก็ระหว่างก่อสร้าง 44 โครงการนะครับซึ่งก็กระจายอยู่ ในหลายๆที่ทั่วโลกนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ครับถ้าเราลองมามองดูว่าในตัวเอเชียแปซิฟิกของเราเนี่ยครับ เรามีตัวโครงการ CCS อยู่ตรงไหนบ้างซึ่งจริงๆในเอเชียแปซิฟิกเรานะครับก็จะมีโครงการ CCS เนี่ยกระจายอยู่ หลายๆประเทศนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็เกิดจากการที่รัฐบาลของ ประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างเช่นทางด้านอินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซียครับ ก็ได้มีการ ออกกฎหมายหรือว่ามีเรื่องของ policy framework ที่มาสนับสนุนการทำ CCS นะครับ แล้วก็อีกทั้งอย่างประเทศอย่างเช่น ญี่ปุ่นหรือว่าออสเตรเลียครับก็มีในส่วนของการที่ มีนโยบายเพิ่มเติมในเรื่องของการทำ CCS เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจริงๆแล้วเอเชียแปซิฟิกเราอะครับ ก็มีโครงการ CCS อยู่ไม่น้อย และหนึ่งในนั้นนะครับก็คือประเทศไทยเราอะครับ ก็มีโครงการ CCS หนึ่งโครงการที่ผมอยากจะนำเสนอ ในวันนี้นะครับ สำหรับประเทศไทยเรานะครับโครงการ CCS ที่ก็ต้องเรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับก็คือ โครงการของ ปตท.สผ.ที่ แหล่งอาทิตย์ครับ ซึ่งโครงการนี้อย่างที่เรียนตอนต้นนะครับ ถึงแม้เราจะเรียกว่า Pilot Project เพราะว่าเป็นโครงการที่เป็นโครงการแรก เป็นโครงการนำร่องนะครับ แต่ว่าสเกลของการทำโปรเจกต์นี้เนี่ย สามารถที่จะ Capture แล้วก็ Storage ตัว CO2 ครับ ได้สูงถึง1 ล้านตันต่อปีนะครับ จริงๆ 1 ล้านตันต่อปีนี่ก็อาจจะดูว่าเป็นแบบ ตัวเลขที่เยอะนะครับ แต่จริงๆ เมื่อเราเทียบกับความต้องการของประเทศไทยที่จะต้อง decarbonize ลดตัว CO2 ลงไปนะครับ ก็จริงๆเป็นแค่ส่วนเล็กๆนะครับ แต่ว่า ตัวนี้ก็มีความสำคัญ ซึ่งโครงการอาทิตย์นะครับ จะอยู่ใน อ่าวไทยนะครับ ก็จะเป็นอ่าวไทยตอนล่างนะครับ ตัวนี้ จะเป็นการที่เรา จะมีการดักจับตัว CO2 นะครับ ที่เกิดขึ้นในการผลิตก๊าซธรรมชาตินะครับ แล้วก็ มีการ transport นะครับ ก็คือมีการขนส่งผ่านท่อ ไปยังตัวแหล่ง ที่เป็น แหล่งกักเก็บนะครับ เป็น storage site ของเรานะครับ ซึ่งอยู่ในแพลตฟอร์มที่อยู่ใกล้ๆกัน ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้น ในทะเลหรือเราเรียกว่า offshore หมดเลยนะครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีภาพ จะมีเป็นวิดีโอคลิปสั้นๆที่เป็นแอนิเมชันเพื่อที่จะอธิบายว่าอาทิตย์ CCS นะครับโปรเจกต์ของเราเนี่ย เดิมดำเนินยังไงนะครับ ตรงนี้ครับก็คือเป็นส่วนที่ตัว natural gas นะครับ ซึ่งจะมี CO2 ประกอบด้วยครับก็เราผลิตตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ ไปใช้ เป็นตัว product สำหรับเป็นเชื้อเพลิงบนฝั่งนะครับ แล้วก็การแยกตัว CO2 ครับก็จะเกิดขึ้น ตรงในส่วนของ processing platform นะครับ โดยแก๊สที่เราส่งกลับเข้าฝั่งนะครับ ไปที่โรงแยกเนี่ยก็จะมีปริมาณ CO2 น้อยลงนะครับ แล้วก็ตัว CO2 เองนะครับ เราก็จะมีการขนส่งผ่านท่อนะครับ โดยที่จะมีการอัดนะครับ CO2 จากในการส่งที่เป็นแก๊สนะครับ ก็อัด ลงไปเป็น dense phase นะครับ แล้วก็ไป storage ใน ชั้นหินในชั้น reservoir นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ เป็นชั้นที่มีความดันสูงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพของ อาทิตย์นะครับ ทีนี้ แล้วความสำคัญของอาทิตย์เนี่ยนะครับ มีผลยังไงต่อนะครับ ทางปตท.สผ.เองนะครับ เราก็ได้มีการศึกษานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Hub นะครับ ก็คือ Pilot Project ที่เป็นอาทิตย์ CCS เนี่ยเรามองว่าสามารถที่จะทำให้เกิดการสร้างตัว Infrastructure หรือว่าเป็นลักษณะของ การทำ Carbon Capture แล้วก็ Storage พื้นฐานสำหรับอุตสาหกรรมอื่นๆ ไม่ใช่แค่สำหรับตัวอาทิตย์ CCS เองนะครับ โดยที่ปตท.สผ.นะครับ เราก็ร่วมกับกลุ่มปตท.นะครับ มีการศึกษาการทำตัวโปรเจกต์ที่เราเรียกว่าเป็น Eastern CCS Hub นะครับ ก็คือจะมีการ Capture นะครับ ตัว CO2 จากหลายๆอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นอุตสาหกรรมในกลุ่มปตท.เป็นกลุ่มเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เมื่อมีการ Capture แล้วเนี่ยก็จะมีการขนส่งมายังในส่วนที่เป็น Hub นะครับ แล้วก็จาก Hub เองเนี่ยนะครับ ก็จะมีการเดินท่อนะครับ ไปที่ Storage นะครับ ในส่วนของ Offshore อยู่ห่างจากฝั่งไป อีกประมาณเป็นแบบ100 กิโลนะครับ ซึ่งตัวโครงการตัวนี้ที่เราศึกษานะครับ เรามองว่าในการ ที่จะ capacity ของตัว CCS ครับ ก็จะขยายนะครับ ในกลุ่มปตท.เองเนี่ยเรามองตัวเริ่มต้นนะครับ ไว้ที่ประมาณ 6 ล้านตันนะครับ แต่ว่า ในอนาคตเนี่ยเราก็มองถึงว่าสามารถที่จะขยายตัว 6 ล้านเนี่ย ไปได้มากกว่านี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ ก็ถ้าเกิดว่า ตัว Hub ตัวนี้นะครับ สามารถจะดำเนินโครงการไปได้เนี่ยนะครับ นอกจากกลุ่มปตท.แล้วก็จะมี อุตสาหกรรมอื่นๆที่อยู่ในบริเวณภาคตะวันออกนะครับ ก็สามารถจะมาใช้ตัวนี้ แล้วก็ไป storage ในที่เดียวกันได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมมีแอนิเมชันสั้นๆนะครับ สำหรับตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
PTTEP is ready to play a part in solving the global warming crisis, pledging to achieve a net zero target by 2050. PTTEP will take advantage of our petroleum exploration and production capabilities and help propel carbon capture and storage development forward.
Carbon capture and storage, or CCS, is the process of capturing carbon dioxide from industrial activities or from the atmosphere, transporting it to designated locations and sequestering it into suitable geological formations based on their storage capacity and containment integrity. Once injected into those selected storage formations, the carbon dioxide will fill up the pore spaces inside, while the impermeable layers situated above such formations will serve as a permanent cap, preventing carbon dioxide from leaking upward. Moreover, the Measurement, Monitoring and Verification, or MMV program, will be designed and implemented to verify and minimize the risk of leakage of the injected carbon dioxide from within the storage formations. The MMV program will ensure that the carbon dioxide is stored permanently and safely. PTTEP is currently developing two CCS initiatives at the Arthit field in Thailand and the Lang Lebah field in Malaysia, with the goal of reducing carbon dioxide emissions from our upstream operations. In addition, PTTEP is collaborating with strategic partners to develop the Eastern Thailand CCS Hub, which aims at capturing carbon dioxide from industrial processes within the Eastern Economic Area, gathering it at a CO2 collection terminal, transporting it via pipeline, and storing it in suitable geological storage formations located in the northern part of the Gulf of Thailand. Collaboration among all stakeholders is essential for the success of the CCS projects, which is pivotal in achieving the goal of net zero greenhouse gas emissions. There is no plan B or second planet for future generations.
ครับก็หวังว่า2คลิปนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ สามารถจะอธิบายได้ค่อนข้างชัดนะครับว่า
PTT.
ทางด้านปตท.สผ.นะครับเรามองภาพของการ ทำตัว CCS เนี่ยนะครับในเรื่องของการ decarbonize ของประเทศเนี่ยเรามองยังไงนะครับทีนี้ภาพนี้นะครับก็จะเป็น ตัวที่จะ ขออธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของแผน นะครับว่าการพัฒนาทั้งสองโครงการนี้ปัจจุบันนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะครับ โดยที่อาทิตย์ CCS นะครับปัจจุบันนี้ หลังจากที่เราได้มีการศึกษาทางด้านธรณีวิทยามีการศึกษาทางด้าน เรื่องเกี่ยวกับ Engineering Facility ต่างๆแล้วก็เรื่องของหลุมเจาะนะครับ เราเองเนี่ยครับก็อยู่ในระหว่างการที่จะ เดินหน้าโครงการแล้วก็จะเป็นในขั้นตอนของการทำ Final Investment Decision หรือว่า FID นะครับ ซึ่งหลังจากที่เรา FID นะครับ เราก็จะมีการทำในส่วนของการก่อสร้าง นะครับ ก่อสร้างแท่นแล้วก็มีในเรื่องของการขุดเจาะ ตรงนี้เรามองว่าก็น่าจะใช้เวลานะครับอยู่ที่ประมาณ 3 ปี หลังจากนั้นครับ เราถึงจะสามารถที่จะมีการ inject ตัว CO2 ได้นะครับ เป็นครั้งแรกก็คือ COD เนี่ยครับ ก็อยู่ในช่วงประมาณปี 2027 หรือว่า 2028 นะครับ แล้วก็การดำเนินงานของการ ที่จะ inject CO2 แล้วก็ storage นะครับ เรื่องของ CCS ในแหล่งอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นการดำเนินต่อเนื่องไปนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันครับ ในทางขนานกันเนี่ย ตัว Eastern CCS Hub นะครับ เมื่อกี้ที่ได้นำเสนอไปแล้วเนี่ย เราก็จะใช้ ในเรื่องของ lesson learn นะครับ แล้วก็ ข้อมูลต่างๆของทางโครงการอาทิตย์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้ ประสานงานนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับทางหน่วยงานรัฐนะครับ เพื่อที่จะ ดูว่าจะมี regulation หรือมีนโยบายที่เหมาะสมกับประเทศไทยนะครับอย่างไรบ้างนะครับ แล้วเราก็เชื่อว่าหลังจากที่อาทิตย์ CCS เดินหน้า เรื่องของการกำหนดนโยบายของทางภาครัฐเนี่ยก็ได้มีการ เดินหน้าไปถึงระยะหนึ่งนะครับ การที่ เราได้รับ ใบอนุญาตแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะทำ ในส่วนของ exploration ก็มีการสำรวจเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะมีการทำในส่วนของ development แล้วก็ FID ในช่วงของ ประมาณปี 2030 กว่าๆเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ทำในส่วนของ injection ในส่วน Capture แล้วก็ Storage ของทาง Eastern Hub เนี่ยก็ได้หลังจากนั้นอีก ก็เป็นระยะเวลาประมาณ 3 ปีนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เองนะครับ ช่วงเวลาที่เราใช้เนี่ยดูเหมือนกับว่าจะเป็นเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับ เมื่อเทียบกับเมื่อเช้าที่ได้ฟังกันเนี่ยครับ แต่ว่าตรงนี้ประเทศไทยเราเองอะครับ เราเองก็ต้องสร้างความพร้อมในส่วนของทางเทคนิคนะครับ แล้วก็สร้างความพร้อมในส่วนของการที่จะทำให้ ประชาสังคมนะครับ มีความเชื่อมั่นกับตัวโครงการที่เกี่ยวข้องกับ CCS นะครับ แล้วก็เรื่องของ การนโยบายภาครัฐขณะเดียวกันครับ เราก็พยายามที่จะทำให้ ตัว CCS ทั้ง2โปรเจกต์นี้ดำเนินไปตามแผนเพราะว่า บริเวณรอบประเทศของเราอะครับอย่างที่เมื่อกี้ได้นำเสนอไปแล้วเนี่ย ก็มี มาเลเซียอินโดนีเซียเองอินโดนีเซียเขาเองเขาก็ได้มีการพัฒนาในส่วนนี้แล้วเขาก็มีแผนที่จะทำ CCS เนี่ย ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเพราะงั้นเราเองเราก็มองว่าตัวโครงการนี้ครับ ก็มีความสำคัญที่ก็อยากจะ ทำแล้วก็ดำเนินการให้ได้ตามแผนนะครับ ทีนี้อันนี้ก็คือภาพของโครงการนำร่องนะครับแล้วก็โครงการศึกษาที่ทางปตท.สผ.เนี่ยครับได้ดำเนินการอยู่ถามว่าแล้วตัวนี้มันจะทำให้ อนาคตของตัว CCS นะครับโอกาสในการพัฒนาเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ โอเคครับจริงๆมันมีข้อมูลสไลด์หนึ่งที่มันหายไปนะครับแต่ว่า ตัวนั้นนะครับจริงๆก็อยากจะ นำเสนอเพื่อที่จะบอกว่าการทำ CCS เองในปัจจุบันนะครับถึงแม้ว่า อย่างเมื่อตอนเช้าอะครับที่ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องต้นทุนในการทำทั้ง Capture ทั้ง Transportation แล้วก็ Storage ตัวนี้ครับก็จะเป็นในส่วนที่ ถึงแม้ว่าจะราคาสูงนะปัจจุบันนะครับแต่เมื่อเทียบกับ ในเทคโนโลยีอื่นๆเพื่อที่จะมาใช้ในการ decarbonize ของตัว ในโลกเราเนี่ยนะครับ CCS เองก็ยังมีความสำคัญนะครับ การที่เราสามารถจะ สร้างเป็นลักษณะของ hub สำหรับรวบรวมตัว CO2 นะครับแล้วก็ไป storage ในที่ที่เหมาะสมได้นะครับตัวนี้นอกจาก ในเรื่องของอุตสาหกรรมแล้วนะครับ ทางในส่วนของอย่างเช่น Blue Hydrogen นะครับก็คือเป็นไฮโดรเจนที่ยังต้องมีการทำ CCS เนี่ย ก็สามารถที่จะ มาเชื่อมต่อกับ network ของ hub ตัวนี้ได้ หรือว่าจะเป็น DAC นะครับหรือว่า จะเป็น BECCS เองซึ่งถ้าอยู่ในบริเวณของ hub นั้นนะก็สามารถจะมาเชื่อมต่อตรงนี้ได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่เราสามารถจะ สร้างตัว ลักษณะของ CCS Hub ให้เป็นสเกลใหญ่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะทำให้แต่ละคนที่มาแชร์ครับ ก็จะมี cost ของการทำ T&S ที่ลดลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็อย่างที่อาจารย์หลายๆท่านได้คุยกันเมื่อเช้านี้แหละ การสนับสนุนจากภาครัฐก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เพื่อที่จะทำให้โปรเจกต์เหล่านี้ครับ สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ทีนี้เราก็มองว่าประเทศของเราอะครับจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการทำ CCS นะครับ ก็ข้อแรกเลยนะครับ จะเป็นการดึงดูดนักลงทุนนะครับที่เขาสนใจจะลงทุนในธุรกิจ low carbon นะครับ ก็สามารถที่จะมาใช้ประเทศไทยเนี่ยครับเป็นฐานในการลงทุนของเขาได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เอง ก็อย่างที่ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเรา เราเองก็ต้องแข่งขันในจุดนี้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจาก CCS ในธุรกิจทั่วไปที่เรามี เราก็จะมีทางเลือกในการที่เราสามารถที่จะผลิตไฮโดรเจนนะครับ ที่เป็นลักษณะของ Blue Hydrogen ซึ่งตรงนี้ก็ เป็นภาพที่อยู่ในแผนของ PDP นะครับใน Gas Plan ของประเทศเรานะครับ ถึงแม้จะยังไม่ได้เป็นแบบ Official แต่ก็มีอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ธุรกิจ CCS หรือการทำ Carbon Capture Storage เองเนี่ยครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้เกิดงานในประเทศนะครับ แล้วก็ ข้อสุดท้ายอะครับ ก็คือเนื่องจากว่าทางในส่วนของ International เองเนี่ยเขาก็มีเรื่องของการมองตัว cross border มองเรื่อง Carbon Tax ถ้าเกิดว่าเราจะ ผลิตสินค้าแล้วก็ส่งไปเพื่อที่จะไปขาย ในประเทศที่เขามีความ มีเรื่องซีเรียสเรื่องนี้ แล้วก็เป็น อุตสาหกรรมที่จำเป็นต้องใช้ CCS นะครับ ยังไงเนี่ยการที่เรามี CCS Hub มีการพัฒนา CCS ของเราเองนะครับ ก็จะช่วยให้ สามารถแข่งขันในเรื่องของการส่งออกไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ เหล็กอลูมิเนียม หรือว่าเรื่องของซีเมนต์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ก็ ตัวนี้สุดท้ายแล้วครับ จากที่นำเสนอมาทั้งหมดนะครับ ก็อยากจะ ให้ทุกท่านนะครับ ได้มี Key Takeaway ว่าการที่เราทำตัว CCS นะครับ จากข้อมูลที่หามาที่ใน โลกของเราทำกันอยู่ปัจจุบันเนี่ย CCS เองก็เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าได้รับการพิสูจน์แล้วล่ะ แล้วก็มีการ implement กันแพร่หลายในลักษณะของ commercial แล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่ได้เรียนไป ในโลกของเราเองเนี่ยเราก็มองอยู่ที่ 600 โปรเจกต์แล้วก็มี การ project ไปว่าอนาคตก็น่าจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่ มีบทบาทสำคัญในการที่ประเทศไทยนะครับจะสามารถเข้าสู่ Net Zero ได้นะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามก็ ยังจำเป็นที่จะต้องได้รับการสนับสนุนของทางภาครัฐแล้วก็ในเรื่องของการที่จะมีนโยบายมีกฎหมายที่สนับสนุนให้สามารถจะทำได้ อย่างชัดเจนนะครับ อาทิตย์ CCS เองที่ปตท.สผ.ได้ดำเนินการอยู่นะครับ ก็จะเป็นตัวที่จะทำให้ มีการเริ่มต้นของการทำ CCS ในประเทศไทยแล้วเราก็เชื่อว่าจะเป็นตัวที่หมุนวงล้อของ CCS อะครับ ให้สามารถที่จะมีการพัฒนาต่อยอดไปได้ ในอนาคตนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เพื่อที่สำหรับประเทศไทยเราเองแล้วเราก็ยังจะต้องไปแข่งขันกับประเทศอื่นๆรอบข้างเราด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เรา คงปฏิเสธแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณคุณอนุชาเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาแชร์แล้วก็มาอัปเดตให้พวกเราฟังนะคะว่าโครงการ CCS ที่ทางปตท.กำลังดำเนินการอยู่เนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็คิดว่าในอีกไม่เกิน3ปีเนาะก็น่าจะมี first injection เกิดขึ้นแล้วค่ะ